ผมวุฒิ VTK HooRay นะครับ วันนี้ช่วง Run for You มาวิ่งสำรวจเส้นทางกันบนเกาะล้าน เราพักอยู่ที่หาดแสมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาดเทียนกัน แล้วก็ขึ้นไปถึงสถานีตำรวจภูธรซึ่งอยู่บนยอดภูเขา แค่นั้นพอ เพราะว่าภูเขามันสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
Run for you.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกจากหาดแสม เดี๋ยวเราไปทางซ้าย สงสัยต้องพกไม้มาหมาเต็มเลย เดี๋ยวเราไปทางซ้ายหาดเทียน นิดเดียวหาดเทียน แล้วเดี๋ยวขากลับไปทางนี้ มาถึงหาดเทียนแล้ว เจ็ดร้อยเมตรเอง จากหาดแสม ซานาดู เอ้ย ซานาดู บีชรีสอร์ท ต้นไม้ไข่หัวเราะ หาดเทียน ไม่มีทางเข้านะครับ ต้องมาจอดมอเตอร์ไซค์จอดรถแถวๆนี้ แล้วเดิน เดินสะพานนี้ไป ถึงจะเข้าทางนั้น เพราะว่ารอบล้อมไปด้วยภูเขา ไป ต่อเลย แค่เจ็ดร้อยเมตรเองอะวิ่งมาเนี่ย จริงๆนะ พักอยู่ตรงนั้นแล้วมาว่ายน้ำตรงนี้ยังได้เลย ไป
เราเมื่อวานเราไม่ได้
เมื่อวานเรา
เราก็มาว่ายน้ำตรงนี้
เรามามอเตอร์ไซค์
เราก็มาว่ายน้ำตรงนี้ไม่ใช่
กลับมาถึงหน้าหาดแสม ทางขวานี่ เดี๋ยวเราตรงไปข้างหน้านะครับ หนึ่งบอกว่าเพิ่งรู้ว่า นี่มันขึ้นเขา กำลังวิ่งขึ้นเขาอยู่ ขึ้นเขามาก็เจอ ข้างหน้าเห็นวิวบนข้างบนไหม มีเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ กับ กองทัพ กังหันลม ข้างบนนู้นเป็นจุดชมวิวนะครับ ขึ้นไปชมวิวได้ ด้านซ้าย อาคารผลิตน้ำประปา นี่เมื่อกี้เราขึ้นเขามา ไม่เห็นละ เออ เดี๋ยวเรา ไปทางเมนเรื่อยๆ ทางถนน เมื่อวานเราใช้ทางลัด อยู่ด้านนอกนู่น นอกรั้วนี่มีทางทางลัด มาจากหาดแสม แล้วมาโผล่ประตูนี้เนาะ นี่ยังขึ้นเขาต่อนะเนี่ย ยังขึ้นเขาต่อ นู่น ไป ลุย เนี่ย เห็นกำแพงขาวๆข้างหน้าไหม ด้านขวา วิ่งไปสุดทางที่มีกำแพงขาวๆข้างหน้าเนี่ย ก็จะเจอสามแยก ไป
สองกิโลก็ได้ไหม
เพิ่งสองกิโลเอง เดี๋ยวก็ลงแล้ว ดูวิวข้างหลัง เนิน สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ ทำความสะอาดถนน คือตรงเนี้ย เป็นการ ตัดข้ามภูเขามา จากฝั่งตะวันออกมาฝั่ง ตะวันตก ฝั่งตะวันออกคือฝั่งพัทยา ฝั่งตะวันตกคือฝั่ง ออกสู่ทะเล อ่าวไทย นี่ล้อมไปด้วยภูเขา คือเป็นเส้นทางที่ตัดข้ามมาเลยครับ ข้ามภูเขามาเลย นี่ครับ สุดกำแพงสีขาวนะ ปึ๊บ มาเจอเนินข้างหน้านี้ ไปดูซิมีอะไร มีทะเล เนี่ยเป็นทางตัดผ่านภูเขา ตัดผ่านภูเขา ไปเซอร์เวย์ให้ก่อน อ๋อ ตรงนี้ตอนขาขึ้นมาเนี่ย ทางมันแยกเป็นสองทางต้อง ถ้าลงชิดซ้าย ตอนขึ้นมาก็ต้องชิดซ้ายนะครับ เพราะว่า มันชันมาก สองจุดสองหนึ่ง นั่นคือฝั่ง พัทยา และนั่นก็คือท่าเรือหน้าบ้าน เป็นแหล่งเมืองเลยนะครับ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นจากทางด้านนี้นะครับ ถ้ามาตอนเช้าก็จะยืนชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ได้เลย ตรงนี้มีสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาตั้งอยู่ เราสำรวจได้ถึงบริเวณนี้นะ ขอวกกลับเส้นทางเดิม เพราะว่ามีเวลาน้อย ดูขามาแล้วเราดูขากลับบ้าง เรากลับที่พัก ขึ้นเนินมาก็เห็นวิวทะเลอีกเช่นกัน นี่ทะเลฝั่งตะวันออก นี่ทะเลฝั่งตะวันตก ทางเป็นเนินลง ลงจากยอดเขา เขาก็จะมีป้ายให้ระวัง ลดความเร็วนะครับ วิ่งประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร หนึ่ง เขาให้วิ่ง สี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง
ฝั่งนี้ก็จะมีนะ
และหนึ่งวิ่งเท่าไหร่ ถ้ามาหาดแสมก็ต้องวิ่งผ่านเส้นนี้นะครับ เส้นถนนที่ข้ามภูเขามีสองเส้นครับ ฝั่งหาดแสมกับฝั่งหาดตาแหวน หาดตาแหวนก็ข้ามภูเขาทางเหนือ หาดแสมก็ข้ามภูเขาทางใต้ของเกาะล้าน ให้ดูความเอียงครับ ให้ดูความเอียง ดูความเอียงนะครับ ดูความเอียง บ๊ายบาย ตรงนี้คือที่มีสีขาวนี่คือกองขยะนะครับ เห็นไหม เขาก็กั้นเอาไว้ให้มันดูเรียบร้อย ดูในแผนที่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งกองขยะ ระวังนะครับ ระวัง มันเป็นทางเขาทางชันทางโค้ง แล้วบางทีขับมอเตอร์ไซค์ไม่แข็ง เมื่อวานผมขึ้นไปบนกังหันนู้นน่ะ ก็มีน้องผู้หญิงขาลง เบรกไม่อยู่ เขาบอกเบรกไม่ดี แหกโค้ง โชคดีว่าโค้งตรงนั้นน่ะ มียางรับเอาไว้ ไม่งั้นหลุดตกเขาไปแล้วนะอ้าว
มอเตอร์ไซค์
อ้าว เดี๋ยวช่วย
ไม่อยู่
ครับครับ ก็ไปช่วยกัน ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นน้องก็ไปผสมพยาบาล มีมีคนท้องถิ่นนะครับ ผ่านมาก็ช่วย เปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ให้ เขารู้จักกันหมดแล้วนะ เอามอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนให้ คันใหม่ ถึงแล้วหาดแสม ป้ายมันหล่นอยู่ที่พื้นนู่น เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าทางซ้าย ตรงไปหาดเทียน ระยะทางก็ สามจุดสองหก ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่เป๊ะแล้วครับผมกดหยุดบ้างวิ่งบ้าง บางทีวิ่งอยู่ก็ลืมกดนะครับ มาเที่ยวไม่รู้จะมีคนเล่นกีฬาหรือเปล่านะ แต่อาจจะเป็นลานกีฬาของคนที่นี่ก็ได้ เขาก็ไว้ออกกำลังกายกัน หาดแสมนี่ก็ มีรีสอร์ทเดียวนะครับ คือซานาดูหรือซานาดูบีชรีสอร์ท ส่วนร้านอาหารก็ มีหลายร้าน กลางคืนก็เปิดไฟ
ไม่ลูก
สวยงาม
ฮะ
พวงพยอม แล้วก็ร้านอาหารอะไรผมจำชื่อไม่ได้ มีร้านนั่ง
เช้าก็เจอกันทำไมครับโอ้เล่นเหรอเล่นอะไร
กินค็อกเทล แต่ถามว่าเมื่อก่อนเคยมีรีสอร์ท ตรงท้ายนู้นน่ะ แต่มันร้างไปละ ทางอาคารปากกระเบนอ่ะ มีคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะค็อกเทล เห็นแบบนี้กลางคืนเปิดไฟ สีสันน่านั่งนะครับ อนันต์ซีฟู้ด แต่ร้านนี้กลางคืนไม่ได้เปิดนะ พวกนี้อาจจะไม่ได้เปิดแล้วล่ะร้านพวกนี้ โลตัสบัวซีฟู้ด เมื่อคืนฝั่งนี้ไม่ได้เปิดเลยนะ เปิดแต่ฝั่งนี้ นี่คือหาดแสม และนี่คือซานาดู <laughs> เราพักกันที่นี่นะครับ อ่านี่เก็บขยะอีกแล้ว เพื่อความสวยงามของสถานที่ของเรานะครับ ดู สะอาดขึ้น คือ คือช่วงนี้เป็นหน้ามรสุม ตอนนี้คือเดือนปลายเดือนมกรานะครับ เขาบอกว่าเผอิญลมมันพัดเข้าทางนี้แล้วมันก็เอาขยะมา ทางนี้เขาก็พยายามเก็บอยู่ทุกวันวันละสองเวลานะครับ เดี๋ยวเขาบอกอาทิตย์หน้าเนี่ย ขยะมันจะไปโผล่ <laughs> หาดถัดไป ก็สลับกันไปนะครับ คือถ่ายไปไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ประจำนะครับ เป็นบางช่วงเท่านั้นนะครับ วิ่งลงไปในทะเลนี่ไม่รู้แผนที่มันจะขึ้นยังไงนะ เขาจะงงไหมเนี่ย เอ้ยแผนที่มันขึ้นในทะเล มาถึงแล้ว อุ้ยตรงนี้มีปลาน้ำใสแจ๋วเลย ตัวใหญ่ด้วยนะ ตรงนู้นมีตัวเล็กๆ ที่เดินผ่านมา เป็นฝูง นี่มาตัวเดียว ที่ตรงนี้ครับ เบ็ดเสร็จแล้ววิ่งไปกัน สี่ กิโลเมตร บวกลบนะครับ เพราะว่าบางทีหยุดวิ่งแต่ว่าไม่ได้หยุดนาฬิกา หรือบางทีออกวิ่งแต่ไม่ได้สตาร์ทนาฬิกา ไม่เป็นไร Run for you เราวิ่งเพื่อความสุข วันนี้ก็ พาวิ่งตั้งแต่หาดแสม ไปหาดเทียน แล้วก็วนไปที่ยอดเขาที่มี สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา แล้วเราก็วกลงมานะครับ ถ้าเส้นทางที่สำรวจเต็มๆเกาะนะครับ จะเป็นเมื่อวานเราใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้เช่ามา สองร้อย บาท ถือว่ากิจกรรมการขับมอเตอร์ไซค์เป็นอีกหนึ่งที่ทำบน เกาะล้านนี้สนุกครับ แต่ว่าจะต้อง ขับแข็งพอสมควรนะ เพราะว่าทางขึ้นเขา ชัน แล้วก็ลงเนินชัน แล้วก็โค้งด้วย ต้องขับแข็งพอสมควร อันนี้เป็นห้องพักผมนะครับ อยู่ชั้นล่าง ข้างหลังนั่นก็คือห้องพักนะ เป็นตึก เป็นอาคาร มีสอง มีสองอาคาร สองชั้น นี่ของผมอยู่ชั้นล่าง แต่ไม่ได้เป็นตึก ตรงนี้เป็นแนวนอน แนว แนวนอน ชั้นเดียวนะครับ นี่หลังคา ซานาดู บีช รีสอร์ท ก็ถือว่า โอเค หน้านี้เข้ามาเจอมรสุมนะ ก็ถ้าหน้าอื่นก็สงบสวยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนถึงตอนนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ VTK HooRay จะนำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีก ขอบคุณนะครับ
Run for you.